สวัสดีครับ
ช่วงช่วงช่วงโควิด เขามีแต่ผอมลง ตอนนี้ตีน้ำหนักเท่าไหร่แล้วลูก
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด อือหือ นี่ ซื้อซื้อไอ้ที่ชั่งน้ำหนักมาเองเลยนะ แล้วแล้วกินแล้วกินอะไรมันถึงจะผอม
อืม
หืม กินอะไรมันถึงจะผอม
กินผัก
กินผัก อ่าแล้ววันนี้กินผักหรือกินอะไร
กินผักแบบสูตรใหม่
ไหนลองชั่งน้ำหนักดิ ดูเท่าไหร่
เกินห้าสิบ
โอ้โห ลดลดมั่งลูกเอ้ย
ลดอยู่
หนูลดอยู่
เนี่ยกำลังลดอยู่
อือหือ ลดอยู่ ไก่ทั้งกล่องนี้นะลดอยู่ อือหือ แน่นอนจริงๆ กินแค่ชิ้นเดียวใช่ไหม
อืม
กินแค่ชิ้นเดียวใช่ไหม
ไม่
<laughs> อือหือ ทำไมหนูกินอะไรนี่มันอร่อยไปหมดเลยเหรอลูก อืม ก้มหน้าก้มตากินไม่สนใจใครเลย
อืม
พรุ่งนี้ค่อยลดนะลูกเนาะ <laughs> วันนี้ วันนี้หิวมาก พรุ่งนี้ค่อยลดเนาะ โอเค ขอบคุณ เอฟ ซี ก่อน
อืมครับ
ฝากช่องด้วยครับ
ฮักนะอีสาน
เยี่ยม โอเคครับ